กลับมาดูคู่ที่หกในการถ่ายทอดสดดูกันเต็มอิ่มห้ายกรู้ผลครับ
ชกมุมแดงครับ เผ็ดมัน เกียรติวินัยครับ ก็ พิกัดหนึ่งร้อยปอนด์ครับมวยคู่นี้ เผ็ดมันครับปีนี้สิบหกปีครับ จากจังหวัดกำแพงเพชรครับ ผู้ใหญ่วินัยกุลเฉลียงครับเป็นหัวหน้าคณะ ชกมายี่สิบห้าครั้งชนะสิบแปดแพ้เจ็ดครับ ฟอร์มล่าสุดนี่ก็ชนะ เหลี่ยมเทวดาปอสมิงดำครับที่จังหวัดชลบุรีครับ ส่วนมุมน้ำเงินครับสิงห์เดช ก.การุณครับ อายุสิบเจ็ดปีจากจังหวัดตรังครับ ก็ชกมาสามสิบเก้าครั้งชนะยี่สิบเก้าแพ้สิบครับ ฟอร์มล่าสุด ชนะคะแนนบัวขาวเล็กลูกคลองตันครับที่ เกาะสมุยครับ
คะแนนของคู่เอกของรายการออกมา สี่สิบเก้า ต่อ สี่สิบเจ็ด สามเสียงนะครับจากภูนศักดิ์พึ่งทองธินกรณพัทลุงและก็วรวิทย์เชื้อสุวรรณ กรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีในคู่นี้กรรมการวิวัฒน์บุญยังนะครับให้คะแนนสามท่านมีวิทูลบาปพิมายภูนศักดิ์พึ่งทองและก็สมศักดิ์ชนะสูงเนินครับ
เราได้ชมกัน วันนี้หกคู่แล้วครับคู่ที่หก เผ็ดมัน เกียรติวินัยกับสิงห์เดช ก.การุณนะก.การุณวันนี้ส่งเข้าแข่งขัน วันนี้เป็นคนที่สองแล้วครับคู่แรกนั้นเดชพิชัย ก.การุณชนะไปแล้วครับ ส่วนเกียรติวินัยก็ส่งเขาสองคนเหมือนกัน เดอะเคนก็ชนะไปแล้วครับเดอะเคนเกียรติวินัยชนะคะแนนข้าวเหนียวไป
ประเภทร้อยปอนด์ร้อนวิชาครับมวยคู่นี้ เป็นประเภทดาวรุ่งครับวันนี้มีโอกาสดีครับได้ชกออกตู้นาวยี่สิบหกครับ กระดูกภูทรก็ไม่ธรรมดาแล้วครับอาจจะยังใหม่ในเมืองกรุงครับ แต่ว่าเวทีมวยภูทรนี่ ต่อยมาหลายไฟแล้วครับ ขยับเดินครับทางด้านสิงห์เดช แข้งซ้ายครับเผ็ดมัน ชื่อเผ็ดมันครับเดี๋ยวดูว่าสไตล์การชก เป็นยังไงครับ มีแข้งซ้ายที่เตะได้ชะกาจชะกันแล้วครับ นี่ครับ ซ้ายผ่านตลอดครับ เผ็ดมันอีกทีหนึ่ง แก้คืนไม่ชัดเจนครับ สิงห์เดช อายุแค่ สิบหก สิบเจ็ด ปีเท่านั้นเองครับ สับล่างไปหนึ่งทีครับเผ็ดมัน ค่ายมวยค่ายมวยเกียรติวินัยนี่ นอกจากจะทำมวยได้ บูดุดันครับ มาดูดาวรุ่งคนนี้ครับ ประเภทยอดไอแอดครับจากภาคตะวันออก สิงห์เดชโดนไปหลายแข้งครับเอาคืนไม่ได้ครับตอนนี้ ก็ยังใจเย็นอยู่แล้วครับ ยังอยู่ในช่วงของยกที่หนึ่งครับ แต่ว่า เผ็ดมันแกชิงออกก่อนครับ หวดแข้งซ้ายไปหลายแข้งแล้วครับยกนี้ นี่ครับมีหมัดซ้ายตามครับ รับเยอะเกินไปหรือเปล่าครับทางด้านสิงห์เดช แข้งซ้ายโต้คืนยังไม่ชัดเจนครับ คู่นี้นี่ชกกันห้ายกเต็มๆครับให้ชมกันห้ายกเต็มๆเลยครับ ดูมวยใหญ่หนึ่งร้อยสามสิบปอนด์ไปแล้วครับ มาดู ไอแอดบ้างครับประเภทร้อยปอนด์ครับ หมัดซ้ายของทางด้านเผ็ดมัน แข้งซ้ายโต้คืนครับยังไม่แรงพอครับ มายกนี้ถือว่าเผ็ดมันทำได้ดีครับแข้งซ้าย เตะเมื่อไหร่นี่ได้ลุ้นเมื่อนั้นครับ อีกทีหนึ่งครับอยู่ในช่วงของ ปลายยกที่หนึ่งครับ สิงห์เดชนี่จากตรังครับส่วนเผ็ดมันจากกำแพงเพชรครับ หมดยกแรกครับ พักกันครู่เดียว
การทำธุรกิจให้ประสบความสำเร็จนั้นต้องมีให้ครบสามแกร่งนะครับคนแกร่งรถแกร่งธุรกิจแกร่งวันนี้เราจะมาดูกันครับว่าคุณจะทำอย่างไรให้รถของคุณนั้นสุดแกร่งครับ
เมื่อก่อนผมมีอาชีพรับจ้างทั่วไปพอเริ่มมีเงินทุนก็หันมาออกรถสิบล้อเพื่อรับงานตักดินจนทุกวันนี้กิจการขยายขึ้นเรื่อยๆจนผมมีรถกว่าสิบคันครับ
เคล็ดลับอะไรครับที่ทำให้รถแกร่งเต็มสมรรถนะพร้อมเผชิญงานที่ท้าทาย
นี่เลยครับช่างคู่ใจของผมคอยดูแลให้ตลอดด้วยเชลลิมูล่า อาร์ สี่ เอ็กซ์ พร้อมพลัง Dynamic Protection
ใช่ครับที่ผมเลือกเพราะช่วยป้องกันเครื่องยนต์สึกหรอป้องกันการกัดกร่อนแถมยังช่วยให้เครื่องยนต์สะอาดเครื่องเดินดีไม่มีปัญหายืดอายุการเปลี่ยนถ่ายได้นานขึ้น
เรื่องน้ำมันเครื่องถ้าเติมผิดก็งานเข้าถ้าเติมถูกก็เงินเข้าครับ
ถูกต้องนะครับใครๆก็อยากให้เงินเข้าทั้งนั้นครับธุรกิจขนส่งจะก้าวไกลนะครับต้องแกร่งให้ครบสามคนแกร่งรถแกร่งธุรกิจแกร่งเชลลิมูล่าเคียงข้างคุณทุกความแกร่งครับเฮ้
กลับมาที่เวทีมวยคมชัดลึกอตกสามนนทบุรีครับ มวยคู่ที่หกของการถ่ายทอดสดครับยกแรกผ่านไปเผ็ดมัน เกียรติวินัยครับ เจอกับสิงห์เดช ก.การุณครับ คมชัดลึกศึกมวยไทยอาทิตย์หน้าครับ สิบเอ็ด มิถุนายนครับ ไปดูเด่นหนองพวงปอเชิดชัยครับสกัดทางดังดีเซลเล็กเกียรติชัชนันครับ คมเพชรป่าลั่นกรุ๊ปครับเจอกับขุนพลน้อยสิทธิ์แก้วประพลครับ ยังมีอายาลาสิทธิ์เจ๊ติ๋มครับเจอกับฟ้าสิชนโรงเรียนกีฬาพิษณุโลกครับ พายาเม่นสิทธิ์ลมหนาวใส่กับ ไผ่เงินโนนแดงยิมครับเปิดหัวด้วยแทนคุณมองไอคิวครับเจอกับภูมิพัฒน์โนนแดงยิม
ส่วนทั้งเผ็ดทั้งมันในชื่อเดียวกันครับก็คือเผ็ดมัน เกียรติวินัยครับอยู่บนเวทีครับ สิงห์เดช ก.การุณน้ำเงิน ถือว่าเป็นมวยอนาคตแหละครับ อนาคตจะดีหรือไม่ดีก็ วัดจากไฟนี้ก็ไม่แปลกนัก อืมคนหนึ่งหมัดคนหนึ่งแข้งออกซ้ายหน้านะครับทางด้านของสิงห์เดช
ขยับเดินครับแข้งขวาแล้วก็หมัดขวาตามครับ แต่ว่าเผ็ดมันนี่แกรอรอจังหวะหวดครับนี่ครับ หวดมาแต่ละทีนี่หนักๆแรงๆทั้งนั้นครับ เอ้าโดนหมัด
อุ้ย ฮุกซ้ายแล้วก็ขวาตามครับ ฮุกซ้ายนี่ได้นะครับแต่หมัดขวาตรงหมัดขวาตามนี่โดนถักถาก โต้ด้วยแข้งซ้ายครับเผ็ดมัน
เตะเพลินไม่ได้เลยครับเผ็ดมัน เตะเพลินนี่โดนหมัดหน้าหงายไปหนึ่งทีแล้วครับ สิงห์เดชพยายาม เตะขวาสลับซ้ายแล้วครับ นี่ครับแข้งซ้ายของเผ็ดมันหวดขึ้นมาครับ ประเภทซ้ายทั้งแถบจริงๆครับทางด้านเผ็ดมัน เกียรติวินัย
หมัดซ้ายหมัดขวาแล้วก็แข้งซ้ายตามครับ เผ็ดมันเอาฮุกขวาซ้ายแล้วก็แข้งซ้ายไอ้ลูกติดตามนี่ไม่โดนฮะ ขยับฟันศอกซ้ายหมัดซ้ายอีกทีหนึ่งโอ
อืม้
แบ่งแบ่งกันทำครับแบ่งแบ่งกันรับ
ขวาคืนมาครับแข้งนี้ ทางด้าน สิงห์เดชครับอ้าว เริ่มจะทำได้ดีเหมือนกันครับ แต่ว่าช้านี่แหม อยู่ระยะแข้งของเผ็ดมันนี่อันตรายครับ แกเตะได้แม่นกว่าครับ แข้งซ้ายของเผ็ดมัน วงใน ไม่ใช่มวยเข่าทั้งคู่แล้วครับ
กรรมการแยกออกมานะครับกรรมการวิวัฒน์ หาจังหวะทำกันใหม่ครับโอ้ยแข้งขวาหมัดขวาพยายามออกมาเป็นลูกคู่นะครับทางด้านของเจ้าสิงห์เดชครับ โอ้โหเจอแข้งซ้ายของเผ็ดมัน ฮุกขวาครับขณะที่เพชรเผ็ดมันนี่ฮุกขวาไปแล้วก็เจอแข้งขวามาครับ
พันกันแล้วครับ แข้งซ้ายของเผ็ดมันแข้งขวาของสิงห์เดชครับอ้าวมาซ้ายหมัดแล้วก็แข้งซ้ายตามครับเผ็ดมันโอ้โหแกต่อยได้เผ็ดมันสมชื่อจริงๆครับเสียหลักล้มลงไปครับสิงห์เดช มาเป็นชุดเลยครับ อ่ะวงใน กดคอไว้ครับ ตีกันไม่ได้ครับหมดยกซะก่อนครับพักกันผู้เดียว
นี่
ผมมีคำถามในใจ
นี่ดูดีๆนะ
ว่าทำไมเราต้องทุ่มเทมากขนาดนี้
ตาต้องดูหูต้องฟังฟังเสียงนี่มันผิดปกติ
อยากรู้ใช่ไหม ตามพี่มา
เพราะพระองค์ท่านทรงเป็นแบบอย่างถึงความหมั่นเพียรเรียนรู้อย่างเป็นระบบ นึกถึงส่วนรวมเป็นที่ตั้ง เป็นแสงไฟที่ไม่มีวันดับเพื่อประโยชน์สุขที่ยั่งยืนของคนไทย
ตรงนี้เป็นที่จอดรถคนพิการนะครับ
นี่นายรู้ไหมว่าฉันลูกใครอยากมีเรื่องใช่ปะ
รบกวนด้วยนะครับ สุดยอดเลยพี่
กล้าทำในสิ่งที่ถูกต้อง ลิโพ
ยาเกล็กคูปรับปรุงสูตรยาให้บำรุงร่างกายแบบองค์รวม และช่วยฟื้นฟูร่างกายจากความเสื่อม นึกถึงยาสมุนไพรบำรุงร่างกายต้องยาเกร็กคูเท่านั้น
คมชัดลึกศึกมวยไทยเดอะฮีโร่
ภาพช้าครับ คู่มวยคู่ที่หกครับเผ็ดมัน เกียรติวินัยครับเจอกับสิงห์เดช ก.การุณครับ ก็แลกแข่งกันสนุกแล้วครับ สองยก ที่ผ่านมาครับ เป็นทางด้านเผ็ดมันครับที่ ดูจังหวะแข้งซ้ายนี่ เตะได้แม่นกว่าครับ ชัดเจนกว่า แต่ว่ายังเหลืออีกสามยกครับ ตามต่อยกที่สามครับยกนี้นี่ สิงห์เดชออกมาเร่งแล้วครับ อยู่ห่างนี่เข้า โดนแข้งซ้ายไปเยอะครับ ดูว่ายกนี้นี่แก้เกมยังไงครับ อ่ะ ขยับเดินนี่ครับโอ้ยแข้งซ้ายของเผ็ดมันแล้วก็หมัดซ้ายศอกซ้ายครับ อ่ะดูวงในบ้างครับ ตีได้หรือเปล่าครับทางด้านสิงห์เดช ตีไม่ถนัดครับ เดินต่อ แข้งซ้ายรอรอหวดอยู่แล้วครับอ้าวจังหวะนี้ อ่าไปลื่นครับที่บริเวณมุมแดงครับ สิงห์เดชพยายามต่อยท้องครับ โดนคืนมาเหมือนกันอ้าวแข้งขวาสองแข้งแล้วก็หมัดครับสิงห์เดช เอาแล้วครับ เสียงเชียร์นี่ดังขึ้นมาเป็นระยะครับ เผ็ดมันถอยมาตั้งหลักแล้วก็หวดแข้งซ้ายแล้วก็ต่อยซ้ายครับอ้าวโอ้โหแลกกัน มันหยดแล้วครับตอนนี้ อ้าวโดนหมัดโดนหมัดไม่ดีเหมือนกันครับเผ็ดมัน อ่ามีอาการมุมวาบให้เห็นครับ แต่ว่าแข้งซ้ายแข้งซ้ายยังทำได้ดีครับแล้วก็หมัดซ้าย อยู่ที่ว่าสิงห์เดชนี่จะทำได้ต่อเนื่องหรือเปล่าครับ ตอนนี้ แข้งซ้ายมาอีกแล้วครับ อ่าต่อยหมัดแล้วเตะซ้ายตามครับ แข้งนี้ของทางด้านสิงห์เดชครับ แกเดินเดินหยุดหยุดนะตอนนี้ ยังไม่ต่อเนื่องครับ ถ้าช้าแบบนี้นี่เผ็ดมัน เผ็ดมันชอบแล้วครับ ได้จังหวะหายใจครับแล้วก็วนออกมา อ้าวจังหวะนี้ ชักจะป้อแป้ไปด้วยกันทั้งคู่ครับ ช่วงปลายยกที่สามครับ วงในกดคอลงมาครับ ไม่ถนัดครับทางด้านสิงห์เดช อ่ะขยับเดินต่อแข้งซ้ายครับ เผ็ดมันต่อย อ่าแล้วก็วงในครับ วงในนี่ตีกันไม่ค่อยได้ครับ เผ็ดมันไล่ไล่แขนได้ดีครับ ขยับเดินครับทางด้านสิงห์เดช โอ้โหนี่ครับ อ้าว โดนแข้งซ้ายแต่ว่าก็เตะขวาคืนครับ เสียบเข่าจังหวะนี้ไม่หันข้างครับแม่เผ็ดมัน เสียเหลี่ยมครับ ลงล่าง
กรรมการแยกออกมานะครับกรรมการวิวัฒน์ จะว่าไปแล้วนี่ก็แลกอาวุธกันสนุกเลยนะครับมวยคู่นี้ครับ โอ้ยหมัดโอ้โหเฉียวหน้าไปนิดเดียวครับ โดนสันดังแล้วก็ตามด้วยหมัดซ้ายหมัดซ้ายหมัดขวาครับซ้ายตรงเอาแลกกันแล้วครับแลกกันแล้วครับทั้งหมัดทั้งศอก
โอ้ไม่มีใครยอมใครครับ ผัดกันได้ผัดกันโดนแล้วก็หมดยกที่สามครับพักกันก่อนครับ
มวยไทยคุณภาพดีก่อนชกต้องไหว้ครูเพื่อรำลึกถึงครูบาอาจารย์และผู้มีพระคุณ เมื่อต่อสู้ต้องออกอาวุธให้ครบเครื่องทั้งหมัดเท้าเข่าศอกทุ่มทับจับหัก ที่สำคัญต้องให้เกียรติคู่ต่อสู้และเคารพการตัดสินจึงจะเรียกว่ามวยไทยคุณภาพดี คิวไลฟ์นมคุณภาพ อยากเห็นมวยไทยมีคุณภาพจากสหกรณ์โคนมวังน้ำเย็น
ทะลุจุดเดือดกับสังเวียนที่สร้างชื่อนักมวยมาทุกยุคทุกสมัยไม่เป็นรองใคร พร้อมกองทัพนักมวยไทยที่จะมาวาดลวดลายแม่ไม้มวยไทยให้สะท้านใจชาวโลก การันตีความมันโดยโปรโมเตอร์รุ่นใหม่ไฟแรง เดียเกียรติเพชร มวยนาววันเสาร์มวยไทยเกียรติเพชรซุปเปอร์ไฟท์ถ่ายทอดสดจากสนามมวยลุมพินีรามอินทรา ทุกวันเสาร์ สิบแปดนาฬิกายี่สิบห้านาที ดูได้ดูดี ดูมวยนาวเดือดสะใจสะอารมณ์ที่นาวช่อง ยี่สิบหก
คมชัดลึกศึกมวยไทยเดอะฮีโร่
ชมภาพช้ายกที่สามครับ จังหวะที่ทั้งคู่นี่แลกอาวุธกันครับ โอ้โห เผ็ดมันต่อยมาครับ สิงห์เดชก็หวดคืนครับ โดยเฉพาะช่วงปลายยกที่สามนี่แลกอาวุธกัน ไม่มีใครยอมใครแล้วครับ นี่ครับหมัดซ้ายของทางด้านเผ็ดมัน ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งครับคมชัดลึกศึกมวยไทยครับอาทิตย์หน้า สิบเอ็ด มิถุนายนครับ ก็มีมวยดีให้ได้ชมกันเหมือนเดิมครับคู่เอกครับ ดีเซนน้อยเกียรติชัชนันครับเจอกับเด่นน้องพวงปอเชิดชัยครับคมเพชรป่าลั่นกรุ๊ป อัดกับขุนพลน้อยสิทธิ์แก้วประพลครับยังมีอายาลาสิทธิ์เจติมครับเจอกับฟ้าสุชนโรงเรียนกีฬาพิษณุโลกครับ พญาเม่นสิทธิ์ลมหนาวครับเจอกับไผ่เงินโนนแดงยิมแล้วก็แทนคุณหม่องไอคิวครับเจอกับภูมิพัฒน์โนนแดงยิมอ่ะยกที่สี่ครับ ตามต่อครับบนเวที เผ็ดมัน เกียรติวินัยครับสิงห์เดช ก.การุณสามยกที่ผ่านมานี่ ยังคู่ขี้สูสีครับ ยกนี้ สิงห์เดชขยับเดินเหมือนเดิมครับส่วนเผ็ดมันก็รอหวดแข้งซ้ายครับ แข้งซ้ายของแกนี่ ไว้ใจได้เลยครับ ดักแทงเข่าซ้ายอีกหนึ่งที สิงห์เดชขยับเดินเตะซ้ายครับแล้วจับใน จับในแล้วก็หักทิ้งลงไปเลยครับ หมุนติ้วเลยครับทางด้านเผ็ดมัน ดูวงในตอนนี้นี่เป็นสิงห์เดชครับที่ทำได้ดีกว่าครับ แต่ว่าวงนอกนี้ก็ต้องเป็นเผ็ดมันครับ เตะซ้ายได้ชัดเจนครับ นอกกับในครับมวยคู่นี้ ตอนนี้สิงห์เดชสิงห์เดชยังเข้าไม่ถึงตัวครับโอ้โห ออกอาวุธวืดวาดไปหมดครับตอนนี้ กลายเป็น เดินไปโดนแข้งของทางด้านเผ็ดมันครับ
อืมจะจะกระปกกระเปี้ยไปเหมือนกันนะครับแข้งซ้ายครับเผ็ดมัน สิงห์เดชก็เดินไม่หยุดนะครับ โอ้หัวใจไม่ยอมแพ้จริงๆครับ นี่ครับแข้งซ้ายของเผ็ดมันครับโอ้ต่อยต่อยลำตัวชักจะมีอาการเหมือนกันครับ ศอกโยนเข่าโอ้โหใจสู้มากเสียหลักหน่อยแต่ไม่ยอมล้ม นี่มันต้องอย่างนี้ครับต่อยมวยมันต้องต่อยด้วยวิญญาณครับ
โอ้ยโดนท้องมีอาการครับทางด้านเผ็ดมันเอาอยู่ที่ว่าสิงห์เดช จะซ้ำได้หรือเปล่าครับ นี่ครับ เผ็ดมัน โดนบดโดนบี้มากๆนี่ชักปากเขียวครับตอนนี้ สายหลุดอีกโดนกลางหลังครับโอ้โห ป้อแป้ไปแล้วครับตอนนี้
โอ้โหมันจริงๆครับโอ้โหของดีของดีมีตั้งแต่คู่แรกยันคู่นี้ครับ นี่ครับคมชัดลึกศึกมวยไทยอ้าวหมัดซ้ายแทงเข่าซ้ายครับเผ็ดมันเอาคืนเดินบ้างครับเผ็ดมันครับ
แต่ว่าสิงห์เดชแกก็เดินได้เรื่อยๆของแกแล้วครับ อ้าวมีศอกหวดแข้งอีกทีนึงครับ เผ็ดมันพยายามเตะซ้ายแล้วต่อยซ้ายโดนเกี่ยวไม่ล้มครับ โอ้ตอนนี้ต่างฝ่ายต่างหมดครับ ต่างฝ่ายต่างหมดแรงครับแต่ว่า สิงห์เดช ขยับเดินต่อ เผ็ดมันถอยออกมาตั้งหลักครับ แข้งซ้ายแข้งซ้ายชักยกไม่ขึ้นครับตอนนี้โดนทีมทีหนึ่งครับโอ้โห
โอ้โห โอ้โหเต็มกลางหลังครับ เตะแข้งขวาเอาเตะหลุดแม่ดึงสวยครับ ดึงสวยจริงๆครับสิงห์เดช
เหมือนจะอยากสงบศึกครับ ทางด้านเบ็ดมัน โอ้ โดนบทโดนเบียดมากๆนี่หายใจทางปากแล้วครับตอนนี้ เอ้ามีฮึดขึ้นมาอีกครับโอ้ยโดนท้องครับ หล่นเลยครับนอนกิ้งเลยครับทางด้านสิงห์เดชครับ
โอ้โห โอ้มันหยดติ๋งจริงๆครับ อยากขอดูภาพช้าหน่อยครับทีมงานครับ คือเจียนไปเจียนอยู่ทั้งคู่นะครับต้องยอมหัวใจเลยนะครับ ชกแบบนี้นี่ไปได้ไกลละไอ้น้องเอ้ยเนี่ยครับ เผ็ดมันครับทั้งเผ็ดทั้งมันอยู่ในคนเดียวกันครับ
อ่า โดนก่อนครับออกอาการไม่ดีครับเผ็ดมัน แต่ว่ากัดฟันสู้ครับ นี่ครับโดนกลางหลังครับ แล้วก็จังหวะนี้ครับต่อยลำตัวครับโอ้ยสุดจะทนครับ
ลิ้น ลิ้นปี่เลยครับน้องหนุ่ย โอ้โห ลาก่อนเลยครับ นี่ครับโอ้โหต่อยปักเข้าไปแม่จังหวะไม่ได้เกรงอะไรครับ สุดท้ายไปนอนเกรงแทนครับ